ไม่ใช่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์รัฐบาลเดียวเท่านั้นนะครับที่ต้องเผชิญกับปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าการจำนำยุ้งฉางก็เป็นการแทรกแซงราคาไม่ได้ต่างจากรัฐบาลในอดีตนะครับ
พลเอกประยุทธ์ก็ยอมรับว่านี่เป็นมาตรการในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ ดูเหมือนรัฐบาลก็จะมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าก็คือการแก้ปัญหาราคาอย่างยั่งยืน ถึงแม้ว่าแนวคิดนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายในทางปฏิบัติ
ข้าวปริมาณมหาศาลที่ถูกเก็บไว้ในโกดังจากโครงการรับจำนำข้าว หรือแม้แต่ข้าวที่ชาวนาและทหารเก็บเกี่ยวขณะนี้ ส่วนหนึ่งจะต้องเข้าโครงการ ล้วนแต่เป็นผลพวงของมาตรการราคาข้าวตกต่ำที่ใช้เงินงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ความพยายามจูงใจให้ชาวนาหันมาทำไร่นาสวนผสม แทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ตามทิศทางและยุทธศาสตร์ของประเทศกับเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือเกษตรยั่งยืน รวมถึงการจัดโซนนิ่ง และการทำแผนที่เกษตร หรือ Agri-Map เพื่อให้การปลูกพืชรวมถึงข้าว สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ ส่งผลต่อการบริหารจัดการน้ำล้วนเป็นหนึ่งในมาตรการที่นายกรัฐมนตรีระบุว่า เป็นแนวทางการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ที่วางแผนตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง
ทั้งหมดนี่คือหลักการของรัฐบาลที่จะต้องคำนึงถึงต้นทางกลางทางในพืชทุกชนิด พืชทุกชนิดการเกษตรทุกชนิดต้องเป็นแบบนี้ ถ้าทำอะไรที่มากเกินไปไม่มีคุณภาพมันก็ขายไม่ได้อยู่ดีและจะต้องอุดหนุนถึงเมื่อไหร่อ่ะ ใช่ไหมล่ะ วันนี้ผมเห็นใจนะเห็นใจทุกคนนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน มันต้องอุดหนุนตรงปลายมาตลอดเราต้องไปดูที่ว่าต้นทางมันเป็นยังไงถ้าทุกคนไม่เข้าใจตรงนี้นะมันก็จะพูดกลับไปกลับมาเราก็เดือดร้อนหมดอ่ะแล้วท้ายสุดก็เงินก็หมดไปเรื่อยๆแล้วเข้มแข็งขึ้นไหมล่ะ
เกษตรกรรมแปลงใหญ่ตามแนวทางประชารัฐที่ร่วมการบริหารจัดการตั้งแต่ปัจจัยการผลิต ไปถึงการจัดจำหน่ายเพื่อลดต้นทุนของเกษตรกร เป็นอีกแนวทางการปรับเปลี่ยนที่รัฐบาลพยายามจูงใจเกษตรกร โดยวางแผนร่วมกันทั้งการปลูก แปรรูป ไปจนถึงการตลาด หวังให้ชาวนามีรายได้จากการทำการเกษตร แทนการทำการเกษตรเพื่อใช้หนี้และลดภาระงบประมาณของรัฐบาล หากย้อนดูโครงการแทรกแซงราคาพืชผลทางการเกษตร โดยเฉพาะข้าวจาก 3 โครงการ เริ่มตั้งแต่นโยบายประกันราคาข้าวของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งประกันราคากลางที่ตันละ 10,000 บาท โดยจ่ายตรงให้ชาวนาแบบมีเงื่อนไข พื้นที่และจำนวน โครงการรับจำนำข้าวทุกเมล็ดตันละ 15,000 บาท ซึ่งสูงกว่าราคาตลาด ก่อนจะนำมาซึ่งการดำเนินคดีกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมเรียกค่าเสียหายอีกกว่า 35,000 ล้านบาท และล่าสุดกับโครงการชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี หรือโครงการจำนำยุ้งฉาง เฉพาะข้าวหอมมะลิตามมติครม. 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาอีก 20,000 ล้านบาท รวมทั้ง 3 โครงการใช้งบประมาณไปหลายแสนล้านบาท แต่ความพยายามแก้ปัญหาราคาข้าวหรือพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำให้ได้อย่างยั่งยืน ต้องอาศัยทั้งการวิเคราะห์ถึงทิศทางที่ชัดเจน พร้อมมาตรการส่งเสริมอย่างครบวงจร เพราะหากเกษตรกรต้องตกอยู่ในความเสี่ยงและภาระหนี้สิน อาจไม่มีความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน